โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FKLzz นะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีเปลี่ยนภาษาไทยในโปรแกรม Photoscape กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีในคลิปกันเลยนะครับ
ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ Supporter Level หนึ่ง ยี่สิบ บาทต่อเดือน Supporter Level สอง ห้าสิบ บาทต่อเดือน แอดมิน สามร้อย บาทต่อเดือน วี ไอ พี หนึ่งพัน บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
โอเคนะครับทุกคนเราก็กลับมาอยู่ที่โปรแกรม Photoscape กันแล้วนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะพบว่าตัวโปรแกรมนั้นเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นภาษาที่เป็นเครื่องหมายคำถามแบบนี้นะครับทุกคน ซึ่งยากต่อการใช้งานของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีแก้ง่าย ๆเลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปทำการแก้กันเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ แล้วให้เราทำการเข้าไปที่ Control Panel นะครับ ให้เราไปที่แว่นขยายนะครับ พิมพ์คำว่า con นะ แล้วก็จะมีตัวโปรแกรม Control Panel ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่เป็น small icon แบบนี้นะครับ ให้เรามาที่คำว่า view by นะครับ เปลี่ยนจาก small icon เป็น category นะฮะ แล้วให้เรากดไปที่คำว่า clock and region นะฮะ ให้เรากดไปที่ region นะครับ แล้วกดไปที่คำว่า administrative นะฮะ แล้วกดไปที่คำว่า change system นะฮะ เราจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้งของระบบนะฮะ ตอนนี้มันเป็น English อยู่นะครับ ให้เรากดคลิกหา Thailand นะครับ เราเลื่อนลงไปข้างล่างเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดคลิก Thailand นะครับ แล้วทำการกดโอเคเลยนะครับ แล้วทีนี้ตัวระบบก็จะทำการ restart เครื่องเรานะครับ เดี๋ยวให้เราทำการกด restart ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเปิดเครื่องแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการ restart เครื่องแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ ไปที่ Photoscape นะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดไปที่แก้ไขภาพนะครับ แล้วลองกดภาพดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นภาษาปกติที่เราใช้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดรูปภาพขึ้นมาได้ปกติแล้วนะครับ ก็จะหายจากการที่เป็นเครื่องหมายคำถามแล้วนะฮะ วิธีเปลี่ยนภาษาไทยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาไทยในโปรแกรม Photoscape ได้แล้วนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกด Like กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ